นี่ค่ะ เรามากินตามอิโมจิค่ะ นี่ อร่อย อร่อยจริงๆ
ต่อไปตัวต่อไป
ตัวต่อไปนะคะคือขนมซีด
ลูกอม
คือ ลูกอมหมักฝรั่งนะคะ นี่ค่ะเราจะมากินนะคะนี่ ลูกน้อยๆ ตัวต่อไปคือน้ำนะ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปคือขนมซีดนี่ กินผักโซ อร่อยนะ กดติดตามกดติดตาม
ต่อไปน้ำ
ตัวต่อไปคือน้ำนี่เราจะมากินน้ำเข้มข้น อร่อยเย็นเย็นสบายมากิน อร่อย ตัวต่อไปคือสี ตัวต่อไปคือสีนะคะนี่ค่ะสีชมพูน่ากินนะคะ เดี๋ยว เรากินอันนี้ก่อนนี่ไงคือการ์ด เดี๋ยว ยิ้ม
เอาวางเลยสิ
ตัวต่อไปคือสีอีกแล้วนี่ น่ากินน่ากิน
ต่อไป
ตัวต่อไปนะคะ คือขนมอีกแล้วน้องช่วงนี้มันปวดหัวพี่เราอะ นอนหลับ มันเป็นโซนี่มองนานๆสวยต้องมองนานๆเฮ้เฮ้ มันเจ็บเหงื่ออะไรก็ท้อมานะท้อแม่ ให้จะมองอะไรก็คงยาวไหลก็จุดปัญหา ไหลก็จุดภาษา คอยรักษาถูกมานะ มา น้ำไม่จึงวิสัยเดปปะ เอามาน้องมาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟอยู่ไล่ไปไล่ไปดีบางออกน่าจะเป็นคนภาษาคนไล่ไปพี่ไปกันเด้อไปจะพี่บอลาน้องไปจะพี่บอลาน้อง เอามาไม่เอา
นี่ นี่
โตต่อไป
ไปแล้วพี่บอลน้องไปแล้วพี่
ตัวนี้นะคะคือตัวแรกมี
ไปแล้วพี่บอลน้อง
สีส้มน่ากิน
มีพี่
แม่ คิมิเบ